นี่ไงพ่อเอาแปรงมาล้างให้
มาให้อยู่หน่อย
เอาใหม่ให้ไหม
ลุกไหมลุกไหมรถมาแล้วลุกไหม ลุกไหมคะ อ่ะน้องพี่ให้แล้วเนี่ยไม่ร้องไห้นะ
น้องน้อง ลงมา ลงมา ลงไหมน้อง
มาเช็ดเหรอ พังทำถึงทำพังเลย ใส่เท้าให้หน่อยใส่เท้าให้หน่อย ใส่เท้าให้ออมทรัพย์หน่อย ปัดมือปัดมือ อ้าวออมสินปัดเท้าให้น้องก่อน โอเคใส่ได้
เอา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 
แม่ถือคุณแม่ถือ
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือนี่เช็ดมือ
เอาเร็วๆ
อืมเช็ดมือ ใส่เท้าให้น้องก่อนใส่เท้าให้น้องนี่พี่ใส่ให้แล้วเห็นไหม นี่พี่ใส่แล้วนี่ โอเคพี่ใส่ให้แล้วไปลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนแล้วค่อยใส่ใส่ง่ายกว่าเอาสินใส่ง่ายกว่าเร็ว นี่จะเล่นรองเท้าน้องปัดเท้าน้องปัดเท้า
พ่อ ยังหนูก็
ปัดเท้าให้น้องก่อนเร็ว ปัดเท้าให้น้องแล้วเอาเท้าน้องไปใส่ไปเท้าน้องมาใส่ โอเคเก่งเอาปั๊บใส่เท้าดีๆโอเคไป เอามือมาเช็ดสองมือหลบรถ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 ค่ะ
นั่งซับเปลือก
นี่นี่เช็ดมือเช็ดมือ โอเคโอเคไม่จับ